โอ้โห หญ้าทุกคน ยังเขียวอยู่นะครับผม เพราะว่าตอนเอาพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วมานี้ หญ้าตายหมดนะครับผม แต่ว่าพอมีฝนลงมาแล้วก็ทางหน่วยงานที่เขารักษานะครับผม เขาก็จะรดน้ำนะครับ นี่ทุกคน เวทีระดับโลก โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ ทุกคน นี่นะครับ อันนี้เป็นเวทีเล็กนะครับผม ฝั่งด้านนี้ ปีนี้นะฮะ น่าจะให้แบบว่าเป็นสาวรำวงนะครับผม มาเหมือนวันพ่อเมื่อปีที่แล้วนะครับผม มีสาวรำวงมานะครับ นี่ทุกคน ก็จะมีช่างนะครับผมนะ ก็ทำงานเร่ง สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อ ตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับผมนะ วันนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตการเตรียมงานสงกรานต์ระดับโลกนะครับผม วันนี้ก็จะเป็น 5 เมษาแล้วครับผม นะครับ เวลา 6 โมงนะครับผม ก็จะเห็นช่างยังทำงานอยู่นะครับ นี่ครับผม อันนี้คือเวทีใหญ่นะครับ ว้าว ทุกคน จุดนี้ก็จะเป็นเวทีเล็กนะครับผมนะ ที่ใช้แสดงตอนเวลา 11 โมงขึ้นไปนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สามเวทีนะครับผมนะ อยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับผม ก็จะเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับผม ที่นักร้องนำแถวหน้าของเมืองไทยได้มางานนี้นะครับผม ก็จะไปแสดงตรงเวทีตรงลานตรงนั้นนะครับผมนะ แต่ว่าตรงนี้นี่เป็นลานของสองเวทีนะครับผมนะ เวทีอันเล็กนะครับผม ตัวนี้ นี่นะครับผม ปีนี้ก็จะมีรูปปั้นขนาดใหญ่นะครับผมนะ ของนางสงกรานต์ แล้วก็เหมือนคล้ายๆรูปปั้นทั่วๆไปนะครับผม แต่ว่าพิเศษก็จะเป็นการลงสีนะครับผม อยู่ตรงข้างกองสลากนะครับผม ก็จะมีลานที่เขาเตรียมงานอยู่ตรงนั้นนะครับผม นี่ครับ เวทีนี้ก็อยู่ตรงหน้าพระบรมมหาราชวังเลยนะครับผม ครับ ใหญ่มากทุกคน สมแล้วที่เป็นสงกรานต์ระดับโลกนะครับ อยู่ทางฝั่งโซนนี้ก็จะเป็นร่องที่ร้านค้าต่างๆนะครับผมนะ ที่เข้ามาขายก็จะเป็น ร้านค้าสี่ภาคนะครับผมเนาะ แต่ละภาคของเมืองไทยนะครับผม ก็จะเป็นตรงจุดนี้นะครับ เขาก็เอาแผ่นเหล็กมาวางไว้นะครับผม เป็นร่องเป็นร่องนะครับผม นะครับ อยู่ตรงฝั่งล่างนั้นเห็นไหมตรงเป็นจุดเป็น เต็นท์สีขาวนะครับผมนะ จุดนั้นก็จะเป็นร้านค้าเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าอยู่โซนนี้ก็จะเป็นร้านค้า ร้านสรรพสินค้าสี่ภาคนะครับผม อยู่ตรงมุมนี้นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นร้านอาหารซุ้ม เต็นท์สีขาวนะครับผม นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศวันที่ 5 นะครับผม 5 เมษา โอ้โห ทุกคน วันที่ 2 นะครับผมยังไม่มีอะไรนะครับ วันที่ 2 แต่ว่า แป๊บเดียวนะครับผมผ่านไป 3 วันนี้อยู่ ท้องสนามหลวงนี่เต็มไปด้วย โครงสร้างต่างๆนะครับผม นี่ครับ เวลา 6 โมง พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับผม เราก็จะเดินเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็จะไม่เข้าไปใกล้นะครับ นี่ โอ้โหหญ้าทุกคน ยังเขียวอยู่นะครับผมเพราะว่า ตอนเอาพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วมานี้ หญ้าตายหมดนะครับผมแต่ว่าพอมีฝนลงมาแล้วก็ ทางหน่วยงานที่เขา รักษานะครับผมเขาก็จะรดน้ำนะครับ นี่ทุกคนเวทีระดับโลก โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มากๆทุกคน นี่นะครับ อันนี้เป็นเวทีเล็กนะครับผม ฝั่งด้านนี้ ปีนี้นะ น่าจะให้แบบว่าเป็นสาวรำวงนะครับผมมาเหมือน วันพ่อเมื่อปีที่แล้วนะครับผมมีสาวรำวงมานะครับ นี่ทุกคน ก็จะมี ช่างนะครับผมนะก็ทำงาน เร่งแข่งกับเวลานะครับผม เพราะว่ามันมีหลายหน้างานนะครับผมที่เขา รับนะครับ ดูทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นการติดตั้งไฟนะครับ เป็นการติดตั้งไฟนะครับผม โอ้โหใหญ่มากนะครับ ใหญ่และกว้างมากนะครับ อยู่ตรงหน้าพระบรมมหาราชวังเลยครับผม นี่ครับเป็นการติดตั้งไฟนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็จะได้จบคลิปเป็นคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ที่เราอยากมานำเสนอให้พี่ๆ FC ได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเขาสร้างเสร็จ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ